ยังถูกพูดถึงแบบรายวันครับสำหรับประเด็นการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่อีกครั้งกับการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ซึ่งก็มีหลายฝ่ายที่ออกมางัดหลักฐานที่เชื่อแหละครับว่าเป็นหลักฐานใหม่เพื่อนำไปสู่การรื้อคดีและหาสาเหตุการตายของดาราสาวอีกครั้งหนึ่งล่าสุดครับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้มาให้ความเห็นภายหลังมีประเด็นการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีระพงศ์กลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งโดยคุณหมอพรทิพย์บอกว่าเราได้เห็นหลักฐานซึ่งเป็นบาดแผลก้างปลาซึ่งบาดแผลก้างปลามันเป็นขนาดเลยเนี่ยมันบ่งบอกว่าเป็นเครื่องจักรและไอ้บาดแผลก้างปลาที่ว่านี้มันมีข้อมูลในเชิงวิชาการจาก Journal ที่บอกว่าใบพัดเรือเวลามันโดนสิ่งของที่อยู่ใต้น้ำใบพัดเดียวจะเป็นก้างเดียวถ้าเป็นใบพัดคู่ก็จะเป็นสองข้างเพราะมันหมุนตามเข็มกับหมุนทวนเข็มซึ่งไอ้สิ่งนี้ไม่ถูกเอาเข้าสู่สำนวนเราเองตอนนั้นเป็นสวก็ทำอะไรมากไม่ได้แต่รู้ไหมว่ามันถูกเอาเข้าตอนไหนมันเอาใส่ตอนก่อนที่จะส่งฟ้องซึ่งได้รับการประสานว่าอัยการขอให้สอบเพิ่มเติมแต่พอมาสอบเรากลับไม่ถามคำถามนี้อัยการที่คุยกันท่านก็บอกว่าคุณหมอเป็นพยานแล้วเพราะฉะนั้นคุณหมอเขียนรายงานเลยซึ่งเราก็เขียนรายงานในเรื่องความเห็นเรื่องบาดแผลยืนยันว่าเป็นบาดแผลที่ไม่ได้ตกท้ายเรือปรากฏว่ารายงานฉบับนี้ส่งให้อธิบดีอัยการแต่ไม่อยู่ในสำนวนส่วนตัวอยากบอกว่าไม่ได้สนใจในคดีนี้เพื่อให้มันถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่แต่มันคือภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าเขาปักธงแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรที่สนับสนุนเขาก็จะเอาเข้ามาหมอพรทิพย์ยังบอกอีกนะครับว่าในฐานะตนชันสูตรศพที่จมน้ำเสียชีวิตมาเยอะสิ่งที่อยู่ในหลอดลมสำคัญมากมันเป็นหลักฐานสำคัญและในเคสเนี้ยมันเขียนชัดมากเลยว่ามันเจอทรายเจอดินความรู้สึกของเรามันเอ๊ะแต่จมน้ำลึกกลางแม่น้ำเจ้าพระยามันลึก 20 เมตรมันจมถึงก้นแม่น้ำเลยหรือเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากได้คือการตรวจสิ่งที่อยู่ในหลอดลมเปรียบเทียบเพราะที่ผ่านมาเคยทำคดีที่คนจมน้ำเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยาและเราตรวจสิ่งที่อยู่ในหลอดลมจนมาทราบทีหลังว่าถูกจับกดท้องร่องสิ่งที่อยู่ในหลอดลมของแตงโมนั้นไม่ได้ถูกเอาไปเปรียบเทียบหรือไม่ได้ทำการหานักวิชาการที่มีความรู้เกี่ยวกับการว่ายน้ำว่าคนที่ตกน้ำไปกี่นาทีถึงจะเสียชีวิตลงไปกี่เมตรถึงจะเสียชีวิตแต่คุณแตงโมชัดเจนว่าจมไปถึงพื้นเพียงแต่พื้นตรงไหนซึ่งมันตอบได้ทางวิทยาศาสตร์เมื่อถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับคดีมากน้อยแค่ไหนหมอพรทิพย์บอกว่าเกี่ยวเพราะว่าถ้าบอกว่าตกลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแล้วนักวิชาการที่เกี่ยวกับการว่ายน้ำตอบว่าไม่มีทางลงถึงก้นแม่น้ำก็แปลว่าที่เกิดเหตุไม่ใช่ตรงนั้นหมอพรทิพย์ยังบอกอีกนะครับว่าระบบเก็บหลักฐานของไทยเนี่ยมันยังมีช่องโหว่ อย่างแรกขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนว่าจะเรียกหรือไม่เรียกให้ทำแค่นี้นะเพราะฉะนั้นทีมที่เก็บหลักฐานก็ไม่สามารถเก็บได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนขณะเดียวกันครับคุณหมอยังบอกว่าเคยคุยกับหัวหน้าพิสูจน์หลักฐานว่าเคยคุยกับหมอไหมแบบทำงานร่วมกันคำตอบที่ได้คือไม่ใช่หน้าที่ต่างฝ่ายก็ต่างทำงานอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆคือความต่อเนื่องของห่วงโซ่วัตถุพยานอย่างเช่นเรือที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ในสภาพที่มันรัดกุมหลังเกิดเหตุคดีนี้ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยจบไปนานแล้วเขาจะบอกว่าพยานหลักฐานไม่น่าเชื่อถือหมอพรทิพย์บอกว่าที่มาพูดแบบนี้คือเราอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่คดีน้องชมพู่แล้วอยากให้มีการเก็บวัตถุพยานเก็บหลักฐานครบถ้วนตั้งแต่ทีแรกส่วนเรื่องประเด็นลิ่มเลือดที่หมอธวัชชัยเปิดประเด็นมานั้นหมอพรทิพย์บอกว่าตามหลักการเนี่ยถ้าเลือดออกจากร่างกายขณะเรายังมีชีวิตอยู่กระบวนการแข็งตัวของเลือดจะทำงานย่อมแปลได้ว่าเลือดถ้าติดอยู่ที่เสื้อผ้าแปลว่ามันออกก่อนที่จะลงไปในน้ำแต่ถ้ามันเป็นเลือดที่ออกตอนที่ลงไปในน้ำเนี่ยแบบใบพัดเรือไปโดนเลือดมันจะกระจายไม่สามารถแข็งตัวได้แล้วในเชิงหลักการแต่คดีนี้ไม่น่าจะพูดอะไรได้เพราะถ้าจะพูดอะไรได้ต้องเห็นด้วยตาตัวเองจากบาดแผลจริงไม่ใช่เห็นจากรูปเพราะฉะนั้นมันเป็นอันตรายที่จะให้ความเห็นเพราะเดี๋ยวสังคมจะสับสนหมอพรทิพย์บอกด้วยนะครับว่าในต่างประเทศเนี่ยเขายืนยันแล้วว่าหมอนิติเวชต้องมีจริยธรรมทำเพื่อคนตายต้องทำให้ถูกต้องซึ่งประเทศไทยยังไปไม่ถึงอย่างไรก็ตามครับคุณหมอพรทิพย์จะมีการทิ้งท้ายด้วยนะครับด้วยเรื่องเหนือธรรมชาติโดยบอกว่าเก่งแฮะซึ่งเก่งแฮะเนี่ยถ้าใครได้ฟังก็น่าจะแปลถึงแตงโมโดยบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยจู่ๆแม่ก็ให้เราไปเห็นแผลแล้วก็อย่างตอนเนี้ยที่อยู่ๆเนี่ยคดีก็กลับมาอีกแล้วรอดูค่ะพร้อมกับกระพริบตาอย่างไรก็ตามครับล่าสุดในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิก็มีการโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าเช้านี้ก่อนออกรายการแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เข้ามาพูดคุยและให้ข้อมูลเรื่องคดีแตงโมว่าจริงๆแล้วเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือไม่โดยได้พูดคุยกับคุณสนธิและอาจารย์ปานเทพเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปรอติดตามครับ